อ่ะค่อยๆนะครับเอากลับด้านกลับด้านค่อยๆนะอย่าทำออกนอกกระทะนะเชฟ <laughs> เชฟทำดีๆเชฟ กลับดีๆบุ๊บอ่ะยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเป็นไม่เป็นไร
ต้องหาอะไรมาเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกันมานี่เชฟมาช่วยกัน
ขอให้เคลียร์แป๊บนึง
นี่
ขอให้เคลียร์อะไรเคลียร์แป๊บนึง
โอ้โหอ่า อ่าเขาเขาเรียกพายอ่ะระวังระวัง กลับด้านดีๆกลับด้านดีๆกลับเหมือนกับไข่เจียวอะครับ มามาช่วยกัน บุ๊บ <laughs> โอเคโอเคเก่งเก่งมานี่เอามา เอาทัพพีมา คุณ เอาละ มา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  แหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเซ็ตใช้ได้ หอมไหมหอมไหมครับไข่ชมนาย อ่ะระวังระวังเชฟเดี๋ยวมันจะกระทะมันจะปิว หอมไหมครับ
ขอบคุณคุณนาย
เก่งมากเก่งมาก
เขาไล่ไปวันแล้ว
ระวังระวัง โอเคครับสวัสดีครับ